เอา3ตัวกับ2ตัว งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 66 2566 เอาบัดนี้มาถาม3ตัวก่อน ท่านทั้งหลายเป็นดลจิตดลใจเด้อให้เขาเปลี่ยนให้เขาจะเปลี่ยนไปรอดตัวใดก็ได้ บ่ว่าอย่างกัน เขาจะเปลี่ยนไปตัวใดก็อย่าคอยเปลี่ยนท่านทั้งหลายให้ไปเปลี่ยนเอาที่ท่านทั้งหลายเขียนไว้นี่แหละเอา3ตัวก่อน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทางช่อง YouTube บ่าวอ้น ชาแนล นะครับ วันนี้ แอดก็เดินทางมา ที่ วัดกุดแห่ มาตามปู่หมู เลขมือ เลขเทวดามือพาไปนะครับ มางวดกี่กับเขา65เต็มๆเลยนะครับ วันนี้ เพิ่นจะได้ตัวใดไปติดตามรับชมรับฟังนำกันได้เลยนะครับ
โอ้ เขาจะบีบเจ้าของตัวนี้
หันมาใส่บีเราจี
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตั้งไว้ใส่ก็ได้
เอา อันเทวดาเนาะค่อย หันไปพุ่น หันไปพุ่นเลยบ่
เอา อัญเชิญเพิ่นสะก่อนจ้ะ
เนาะอัญเชิญ
นิมนต์เราได้อาจารย์เห็น
ชุมนุมเทวดากันมาเลย สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทางปาริตานุภาโวสทารักขโตติ ภริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิคิตาจิตาปริตตังพนันตุ ท่านผู้เจริญทั้งหลายผู้มีเมตตาจงแผ่ไมตรีจิตด้วยคิดว่าขออานุภาพพระปริตจงรักษาพระราชาผู้เป็นเจ้าแห่งนรชนพร้อมด้วยราชสมบัติพร้อมด้วยพระราชวงศ์พร้อมด้วยเสนามาตย์แล้วอย่ามีจิตฟุ้งซ่านจงตั้งใจสวดพระปริตสมันตาจักกวาเรสุอัตตาราคัจฉันตุเทวตาขอเทพพยดาในรอบจักรวาลทั้งหลายจงมาประชุมกันในสถานที่นี้สัทธัม มังมุนิราชสสุนันตุสัคขโมขทังจงฟังซึ่งพระสัทธรรมอันให้สวรรค์และนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าแห่งมุนีสักเคกาเมจารูเปขอเชิญเหล่าเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพก็ดีในรูปภพก็ดีคิริสิขารตเตจันตริเขวิมาเน ทีเประเถจักคาเมตารุวนัคคะเนเคหะวัตุหิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาและขอเชิญภูมิเทวดาที่สถิตอยู่ในวิมานบนยอดเขาหุบผาและอากาศในเกาะในแว่นแคว้นหรือในหมู่บ้านในต้นไม้ป่าชัฏในเรือนและในไร่นาก็ดีจงมาประชุมกันชรัทธารวิสเมยขคันธปนาคาติถันตาสันติเก ขอเชิญยักษ์คนทันและนาคทั้งหลายที่สถิตอยู่ในน้ำบนบกและที่ต่างๆกันในที่ใกล้จงมาประชุมกันยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุคำใดเป็นคำประเสริฐของพระมุนีขอสาธุชนทั้งหลายโปรดฟังคำนั้นของข้าพเจ้าเถิด วิรูปเขหิเมเมตตังข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับพญานาค ตระกูลวิรูปักษ์ทั้งหลายเมตตังเอราปเทหิเมข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับพญานาคเอราบททั้งหลายฉัพพยาปุเตหิเมเมตตังข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับพญานาคตระกูลฉัพพยาปุตรทั้งหลายเมตตังกันหาโคตมะเกหิจักข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับพญานาคตระกูลกันหาโคตมะกะทั้งหลายอัปปาทะเกหิเมเมตตังข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์ไม่มีเท้าทั้งหลายเมตตังทิปาทะเกหิเมข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์สองเท้าทั้งหลายจตุปเทหิเมเมตตังข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์สี่เท้าทั้งหลายเมตตังพหุปเทหิเมมามัง เมตตังพหุปเทหิเมข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์มีเท้ามากทั้งหลาย คำความนอบน้อมกับผู้ปฏิบัติมาส่งแล้วบัดนี้ จะเข้าสู่วิธีเนาะ จะถามเป็นบัดนี้ สาธุเด้อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าฐานเทวดาอารักษ์ ที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญพวกท่านมาแล้วบัดนี้ ข้าพเจ้าก็จะขอถาม ไอ้โชคลาภเนาะเพื่อจะให้ญาติโยมได้มาร่วมทำบุญ กับไอ้สถานที่แห่งนี้และวัดอริยมรรคารามที่มาอยู่นั่น บัดนี้เมื่อนั้นก็ได้บอกกับไอ้ พญานาคบอกกับเจ้าที่เจ้าฐานมาบอกว่าถ้าท่านทั้งหลาย บอกตัวดีเพิ่นถึงจาก3งวด แล้วถ้ามันมีคนมาท่านนี่ต้องมีคนมาท่านพร้อมนี่ถึงจะ ได้มาเฮ็ดพญานาคให้บ่ตัวน้อยตัวใหญ่ก็บ่รู้ล่ะตรงนั้นก็คือตามเหตุตามปัจจัยที่ญาติโยมได้มาทำบุญ ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นดลจิตดลใจ คนที่เขาออกกองสลากก็คืองวดที่แล้วนั่นล่ะก็ถือว่าถือกันละ4 5 6นะ มันเป็น5 6 6 5น่ะก็ตัวเดียวกันล่ะถ้าเพื่อซื้อบ่ถือก็มาก็บ่รู้ว่าจะว่าบอกจังได๋แล้วล่ะ มันตรงกันละ บ่ตรงก็ซ้ำตรงตัวเนาะบ่เสียนเนาะแม่นบ่ปานนั้นแล้วนะ มันก็ซ้ำออกเลยล่ะ บัดนี้ขอให้ทั้งหลายเป็นดลจิตเอาสามตัวได้บัดเนี่ยสามตัวสองตัวมันถือทั้งบนทั้งล่างหมด บัดนี้ เอาบัดนี้อันมากก็จะถามแล้วบัดนี้เอาสามตัวกับสองตัว งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 66 2566เอาบัดนี้มาถามสามตัวก่อน ท่านทั้งหลายเป็นดลจิตดลใจเด้อให้เขาเปลี่ยนให้เขาจะเปลี่ยนไปรอดตัวใดก็ได้ บ่ว่าอย่างกัน เขาจะเปลี่ยนไปตัวใดก็อย่าคอยเปลี่ยนท่านทั้งหลายให้ไปเปลี่ยนเอาที่ท่านทั้งหลายเขียนไว้นี่แหละเอาสามตัวก่อน สองตัวตัวใดบัดนี้ ถือบ่นี่ถ้ามันถือเขียนถือถ้าบ่ถือเขียนว่าบ่ถือ เอามันออกตัวเก่าด้วยเนี่ย
อืม
อืมตัวเก่า
465 456ไหม
โอ้
มาตัวเก่าเนาะบาดเนาะ
เลขมาตัวเก่าตัว
นี่ว่าตัวเก่าเลยไหม
คือแปลกแถวบ้าน
แค่สลับหม่องมาซะด้วยนี่
แม่นอยู่ ซับ
งาน บ่ตัวเก่าแต่หกเก้า
แม่นตัวลังตัวลังเพื่อตัว
ออกตัวเก่าบ่บาดนี้
ตัวเก่าเฮากับพิจารณาเอาเด้อ
พิจารณาเอา
เออนั่น6959ก็ได้ดิเลขหกหันหัว
ออกบนแล้วบาดนี้465
แม่น
ล่าง69
มันจะวนอยู่นี่บ่มันบ่ไปไสบ่
นี่คืออยู่กุดแห่เนาะพระอาจารย์เนาะ
เนี่ยอยู่กุฎแห่เนี่ยมาขออยู่เนี่ยเพราะว่าได้บอกเพิ่นไว้แล้วนะมันว่าจะมาอั่น ลองมาขอมันเป็นเขาเนาะ4 5 6 6 5แม่นบ่
ครับ
4 5 6วันก่อนน่ะมันสลับกันซะเด้เลขตัวเก่าเด้นี่
เลขตัวเก่าเหรอ
มันก็บ่รู้ดอกว่ามันจะเป็นจังไดแต่ว่าเพิ่นบอกมาตัวนี้เนาะ
ครับ
เมื่อวานนี้อยู่พุ่มวัด
545
545
กับ67
ค่ะ
545กับ67
กับ67
ก็มาใกล้ๆกัน
อืม
มาใกล้กัน
ใกล้กัน
แม่นอยู่
จ้ะ เมื่อวานสองตัวล่างนั่นคือ67เมื่อนี้มาขออยู่พุ่มปูกุดแฮนี่ได้